สวัสดีครับ วันนี้ เห็ดนี่ประมาณ อาทิตย์ครึ่ง เราจะมาดูการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้คือเห็ดโคนงวงช้าง หรือเห็ดโคนตีนช้าง ลักษณะจะต้นใหญ่ นี่ครับ เทียบกับ <laughs> เทียบกับมือแล้วมือเริ่มเล็กแล้วครับ อืมก็เริ่มขึ้น เริ่มเกาะ อันนี้เขาเกาะกับพื้นนะ น้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะเขาเริ่มเกาะกับพื้นอ๋อ นี่ดอกดอก นี่นะครับ ดอกนี้ ลบ เนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ เห็ดโคนงวงช้าง อันนี้ก้านนี่ใหญ่มากนี่ก้านถกมือแล้วเท่าแขนเลย อันนี้ลบออกกัน เดี๋ยวนี้ นี่บานใหญ่มากครับ อันนี้น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ครึ่ง ประมาณสิบวัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเรื่อยๆนะครับ เห็ดโคนงวงช้างหรือเห็ดยักษ์เห็ดโคนตีนช้าง อันนี้ จะเกิดขึ้นยากนะครับถ้า อากาศ ไม่เหมาะสมก็จะไม่เกิดนะหรือไม่มีหรือไม่มีแต่ตรงนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าไงถึงถึงเกิดนะครับไม่รู้เชื้อมาจากไหนนะ ตรงนี้นะเกิดขึ้นเองธรรมชาติเลยนะ นี่เกิดมาจากใต้ ใต้ใต้ใต้ฐานของ ออฟฟิศ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ